เปิดตำราโบราณ วิบากกรรมติดตัวของคนเกิดทั้งเจ็ดวัน พร้อมวิธีแก้ให้ดวงชะตาดีขึ้น กรรมนั้นไม่สามารถลบล้างลงไปได้ ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่ว แต่เราสามารถให้กรรมดีส่งผลเร็วและมาก่อน ในขณะที่ให้กรรมชั่วส่งผลช้าหรือแผ่วกำลังลงไปบ้าง แต่ไม่ได้หมายความว่าถูกลบหายไป ดังนั้นต้องเข้าใจให้ถูกต้อง เนื้อหาการแก้กรรมจึงเป็นแนวทางในแบบพิธีกรรม การทำเข้าแบบที่ควรทำ การน้อมจิตให้อ่อนโยนลง ขอเพียงจิตอ่อนโยน การขอขมาใดๆแก่ใครย่อมเกิดผล หากมีความลังเลสงสัย ก็อย่าทำให้เสียของ เพราะจิตไม่อ่อนโยนเพียงพอ ศรัทธาต้องมาก่อน ผลการกระทำจึงจะเต็ม คนเกิดวันอาทิตย์ วิบากกรรมที่ติดตัวอยู่เสมอนั้น มักจะทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้น ในช่วงวัยเด็กอาจจะเกิดความยากลำบาก และเมื่อโตขึ้นมานั้น ก็จะเจอปัญหาในเรื่องเกี่ยวข้องกับบริวารอีก จึงทำให้เหตุที่มานั้น เกี่ยวข้องกับการเงินการทองเสียอีกด้วย เป็นคนชอบเชื่อคนง่าย และไว้ใจคน ทั้งยังเป็นคนกตัญญูกับผู้ที่ให้การช่วยเหลือ ในเกณฑ์ดวงท่าน เคยสังเกตไหมว่าจะต้องเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นอยู่เสมอ ท่านช่วยใครไปก็ตาม คนนั้นก็มักจะสร้างปัญหาให้ท่านเสมอ เวลาช่วยแล้ว เขาจะมองไม่เห็นความดี การแก้ไขวิบากกรรมของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ หนึ่ง พยายามอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลในทุกวันเกิด ให้ผู้ที่เคยล่วงเกินตั้งแต่อดีตชาติถึงชาติปัจจุบันให้ได้รับกุศล และอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน สอง หากมีคนที่ล่วงเกินยังมีชีวิตอยู่ หาเงินไปคืนและขออโหสิกรรมซะ เพื่อชีวิตเราจะดีขึ้นเรื่อยๆ สาม ตักบาตร วันโกน อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรให้ได้รับกุศล และเปิดทางให้ชีวิตดีขึ้น สี่ ทำกุศลกับผู้มีพระคุณและช่วยคนไว้ เพื่อยามทุกข์ยากจะได้มีคนมาเหลียวแล และดูแลเราบ้าง ห้า สวดมนต์ทุกวันเกิด และแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรให้ได้รับกุศล และอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน คนเกิดวันจันทร์ คือกรรมด้านความรักจากอดีตจนปัจจุบัน บางท่านอาจจะเกิดการได้คู่ยาก บางท่านได้คู่มาแล้ว ก็มักจะต้องแอบซ่อน เปิดเผยไม่ได้ บางท่านก็ได้แบบคนที่อายุแตกต่างกันอย่างมาก นั่นคือกรรมที่ส่งผล ให้ความรักไม่เกิดผลตามสิ่งที่มุ่งหวัง สังเกตกรรมที่เกิดขึ้น ในช่วงเวลาหนึ่งนั้น คุณจะพบได้ว่าทำไมเราเกิดมาไร้คู่ มีคู่แต่อายุแตกต่างกัน บางท่านเกิดมามีคู่ยาก สาเหตุบุญกรรมอยู่ที่ว่า ในอดีตนั้นเป็นผู้สร้างกรรมดีมาตลอด และในปัจจุบันไม่มีคู่ คือคู่อาจจะสร้างปัญหานานาประการ เลยทำให้บารมีคู่นั้นไม่ถึงกัน แต่ทำไมบางท่านต้องแอบซ่อน ไม่สามารถบอกกล่าวเล่าเรื่อง ให้ผู้ใดรับฟังได้เลย นั่นเพราะในอดีตเคยทำให้ครอบครัวเสียใจ ปัจจุบันมักจะต้องพบเจอกับกรรมเรื่องความรัก และอีกอย่าง คนที่ทำบุญด้วยดอกไม้ที่มีตำหนิ และดอกไม้ไม่สด ไม่หอม ก็จะเจอกรรมนี้ ที่เขาเรียกกันว่า อย่าทำบุญด้วยดอกไม้เหี่ยวนั่นแหละ วิธีการแก้กรรมของคนเกิดวันจันทร์ หนึ่ง นิมนต์พระเลี้ยงทำบุญบ้าน วันเกิด สวดชยันโต ขอพร ประครอบครัว ให้อยู่เย็นเป็นสุข และถวายสังฆทาน สอง ไปถวายผ้าบังสกุลให้บรรพบุรุษ ให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข หรือทำบุญให้บรรพบุรุษให้ได้รับกุศล สาม เคยบอกรักสามีหรือภรรยาและลูกบ้างไหม ทำซะ จะทำให้เขาเข้าใจมากขึ้นว่าเรารัก สี่ สวดมนต์ทุกวันเกิดของตนเอง ขอพรเทพประจำตัว ให้คุ้มครองครอบครัว ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ห้า กราบไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ด้วยอาหารหวานคาวชุดใหญ่ แก่พระภูมิเจ้าที่ ให้ได้รับ และขอพร ให้อำนวยโชคลาภ และความร่มเย็นเป็นสุขให้ครอบครัวท่าน คนเกิดวันอังคาร กรรมที่ติดตัว คือชอบโดนคนอื่นเอาเปรียบ เพราะเป็นคนสบายๆ ยังไงก็ได้ ส่วนมากทำคุณกับคนไม่ขึ้น โดนใส่ร้ายแบบไม่ต้องถาม เพราะคนเห็นการแสดงออกในเรื่องของวาจา และอารมณ์ร้อน ก็จะเอามาตัดสิน ทั้งๆที่คุณเองเป็นคนตรงๆ และจริงใจ แต่ถ้าไม่พอใจหรือน้อยใจ มักจะไม่อะไรเลย งานที่ทำมักออกกระทันหันจากการงาน คนที่เกิดวันอังคาร เวลาทำอะไรก็ตาม มักจะมีคนนึกถึงในอันดับหลังๆ และมักไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควร หรือวิบากกรรมที่เกิดนั้น นอกจากโดนเพ่งเล็ง และโดนเอารัดเอาเปรียบแล้ว มาควบคุมอารมณ์ไม่ได้ มักจะเกิดอาการท้อแท้ เบื่อง่าย วิธีการแก้ไขกรรมของคนเกิดวันอังคาร หนึ่ง หมั่นทำบุญ ให้ทานกับบุคคลที่ใกล้ตัว และหมั่นชักชวนบุคคลอื่นร่วมทำบุญด้วยกัน สอง ให้ร่วมทำบุญด้านบวชนาคหมู่ หรือสามเณรภาคฤดูร้อน จะทำให้พ้นทุกข์และมีบริวารที่ดีอยู่ในศีลธรรม สาม หมั่นกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ คนเกิดวันพุธ กรรมของคนที่เกิดวันพุธนั้น จะเป็นกรรมที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี บางครั้งดีเกินไป จนทำให้คนใกล้ตัว อาจจะหลงเสน่ห์จากการพูด เหมือนให้ความหวังกับคนใกล้ชิด จนเป็นการเกิดความรัก และเกิดการเสียใจ เพราะท่านมีเสน่ห์เลยกลายเป็นคนเจ้าชู้โดยไม่รู้ตัว ทำให้คนรอบข้างเสียใจ และบางครั้งพูดขวานผ่าซาก จนคนอื่นเสียใจ ซึ่งบางทีท่านอาจจะไม่ทันตั้งใจ มักมีเรื่องไม่สบอารมณ์ บางทีอาจจะปึงปัง ต้องระวังเรื่องอารมณ์ด้วย วิบากกรรม ทำให้คนวันพุธเป็นคนเจ้าชู้ หลายใจ เก็บเงินไม่อยู่ เป็นคนขี้เบื่อง่าย ทนไม่ค่อยนาน คนที่เกิดวันพุธต้องปรับปรุงความเจ้าชู้ของตน เพราะความเจ้าชู้นั้นส่งผลให้เกิดการไม่สมหวังในความรักได้ และเป็นกรรมที่ทำให้ชีวิตต้องเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา การแก้กรรมของคนเกิดวันพุธ ทำบุญถวายสังฆทานสดในวันเกิดของตนเอง เดือนละหนึ่งครั้ง สอง ถือศีลห้าให้ได้หนึ่งปีต่อหนึ่งเดือน จะทำให้ชีวิตดีขึ้น สาม ถวายธงคู่ อธิษฐานจิต ให้ชีวิตคู่ดีขึ้น สี่ บวชชีพราหมณ์ปีละหนึ่งครั้ง ครั้งละสามวัน อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรที่เคยได้ล่วงเกิน ห้า ร่วมเป็นเจ้าภาพงานแต่ง เพื่อชีวิตจะดีขึ้น และสมหวัง และสวดมนต์ทุกวันเกิด คนเกิดวันพฤหัสบดี มักจะปวดหัวข้างเดียวเสมอ แต่ไม่ปวดตลอด เขาเรียกว่าเป็นเป็นหายหาย กระดูกแขนมีปัญหา และบางครั้งมักจะไม่ค่อยเข้ากับผู้ใหญ่ จะชอบสอนและตำหนิคนอื่นโดยไม่รู้ตัว บางครั้งคบกับใคร มักจะไม่จริงจังกับเท่าไหร่ ดีแต่ต่อหน้าเราเท่านั้น แต่พอลับหลังอาจจะโดนเมาส์ เนื่องจากมีกรรมติดมา คือการตำหนิพระสงฆ์องค์เจ้า และผู้ที่ทำบุญ การแก้ไขวิบากกรรมของคนเกิดวันพฤหัสบดี หนึ่ง สร้างประตูวัด ป้องกันอันตรายให้ตนเอง สอง มีหิริโอตตัปปะในจิตใจของตัวเอง สาม สวดมนต์คาถาป้องกันภัยสิบทิศ ทุกวันเกิดสามจบ สี่ ตักบาตรทุกวันเกิด อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรให้อโหสิกรรม คนเกิดวันศุกร์ มักจะหาความสุขโดยแท้จริงไม่ได้ มีแต่ฉากหน้าที่แสดงให้คนเห็นเท่านั้น แต่ภายในลึกๆ อาจจะไม่มีความสุขกับชีวิต ทำไมชอบอาสาคนอื่น และทำไมชอบเห็นใจแก่คนอื่น เพราะกรรมที่แสดงผลมา คือคนที่ขาดในสิ่งนั้น เหมือนช่วงที่ไม่มีคนคอยอุปถัมภ์ จะได้ดี เพราะตัวเองนั้นขึ้นอยู่กับการแก้บุญ หรือแก้กรรมที่เกิดมา บางท่านแต่งงานบ่อย แต่บางท่าน ไม่ได้รับการแต่งงานหรือไม่มีคู่เลย รักใครก็ไม่สมหวัง และเป็นได้แค่กิ๊กกับคนอื่น การแก้กรรมของคนที่เกิดวันศุกร์ หนึ่ง ตั้งสัจจะว่าจะไม่แย่งสามีหรือภรรยาของคนอื่นมาเป็นของตนเอง สอง มันถวายเทียนคู่ในวันเกิดปีละครั้ง สาม ถวายสังฆทานในวันเกิด สี่ บริจาคทรัพย์ให้คู่แต่งงานในงานแต่ง ห้า ไกล่เกลี่ยคู่สามีภรรยาที่เขาทะเลาะและแยกทางกันให้มารู้สึกดีต่อกัน และสุดท้าย คนเกิดวันเสาร์ มักเกิดจากการสูญเสีย คิดมากวิตกกังวล และต้องกำพร้าขาดคนอุปถัมภ์ โดนคนอื่นเอาเปรียบ และต้องทุกข์ใจอยู่บ่อยครั้ง บางครั้งไม่มีความสุขสดชื่นสักเท่าไหร่ พอรักใคร บางครั้งก็ทำความเสียใจให้กับเราเสมอ และบางครั้งทำดีก็ไม่เกิดผลใดๆ สังเกตว่าตอนเป็นเด็กนั้นมักจะต้องพลัดพรากจากคนที่รัก ตอนกลาง ชีวิตบางครั้งจะต้องคิดมาก หรือรักใครรักฝังใจ นี่แหละคือกรรมเดิมเคยทำให้พ่อแม่ และคนที่รักคุณนั้นเสียใจ ทำร้ายจิตใจเขา เอาเปรียบเขา และเคยทำร้ายแก่ผู้ที่ทำกุศลต่างๆ และไม่ดูแลพ่อแม่ ในปัจจุบัน เลยต้องมาเป็นแบบนี้ วิธีการแก้ไขกรรมของคนที่เกิดวันเสาร์ หนึ่ง ต้องบวชชีพราหมณ์ สอง ยึดพรหมวิหารสี่ มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา สาม นำหลวงพ่อโสธรมาสักการะที่บ้าน และสวดมนต์ขอพร ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ